สังคมไทยไปต่อได้ ถ้าคนไทยใจไม่ป่วย โดยศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 อุบลราชธานี และโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์
บ้านหลังเนี้ยมันกลับมาจากประเทศนอกแหละ ไม่รู้จะกลับมาทำไม ทำให้คนอื่นลำบากไปหมดนะเธอ ว่าไหม
พี่คะ พี่คะ หนูเอาขนมมาให้ค่ะ
น้องแก้มใส อย่าไปใกล้เขาลูก เขามาจากประเทศเสี่ยง เดี๋ยวก็เอาเชื้อโควิดมาติดหนูหรอก ติดมาเนี่ยลำบากไปทั่ว ไม่มีคนคบนะลูก
แม่คะ พี่เขาใส่แมสเหมือนเรา พี่เขามีเจลล้างมือแบบเราเลย พี่เขาทำผิดอะไร ถ้าเป็นแม่ แม่เป็นพี่เขา หนูต้องหนีแม่ไปไหมคะ
<laughs> ขอบใจนะ ที่เตือนสติแม่ แล้วเนี่ย คุณเดินทางมาจากประเทศไหนล่ะคะ
มาจากค่ะ กลับมาไทยนานแล้วค่ะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านได้2 วัน เพราะกักตัว 14 วันที่กรุงเทพค่ะ ตรวจหาเชื้อแล้วไม่มีเชื้อ จึงกลับมาบ้านได้ค่ะ
ดิฉันน่ะชื่นชมคุณมากนะคะ ที่รับผิดชอบต่อสังคม ขอโทษด้วยนะคะ ที่ดิฉันเข้าใจคุณผิดค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 อุบลราชธานี และโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์สายด่วนสุขภาพจิต โทร 1323